เต๋อ
อะไร
เอาแว่นดำน้ำไปกับผม
เอาไม่เอาเราลืมมีได้ไงอ่ะ
ไปซื้อมา
เอ้า
จะดำไม่จริงเลย
ดำได้20 นาทีอ่ะ
จะดำจริงเลย
อดอเรือไหลขับเดินหน้าหน่อย
เอากุญแจไหม
เอาปลาหายหมดแล้วอ่ะ
หนึ่ง
อุ้ยขอโทษ
เฮ้ย
เอา เอา
จะไม่ให้กุญแจกูละ
เฮ้ยเทวดอเจอตัวอะไรบ้าง
เต๋อไม่ลง
แล้วไม่ขำได้ไงเต๋อว่าเจอเต๋อที่ไรก็พี่ขำตลอดแล้วไม่ให้ขำได้ไงดูเขา
เฮ้ยเทวดอ
บอกว่าถ้าดำน้ำไปใกล้ๆปลาวาฬมันจะได้ยินเสียงปลาวาฬร้อง
เทวดอ เทวดอ เทวดอหรือไม่ขึ้นมาหายใจบ้างเหรอวะ เอ้ยเอ้ยอยู่ที่
ลุกมาก่อน
โอ้ไม่
ลุกเป็นไหม
อัวก้มไงอัวก็แบบจะดูว่ามันอยู่ไหนไงอัวว่ามันไม่ลุกขึ้นมาหายใจเลยวะ
อยู่ทางนู้นอยู่ข้างหน้าเรานู่น
อัวขอถ่ายรูปรูปหนึ่งได้ไหมฮะเทวดอ1 นาที
สิ
ลุกเถอะ
ไม่เพราะมันเต็มตัวนั่นเลย
หรืออะไรเต็มตัวแล้วเนี่ยหรือเติมแฟชั่นเหรอหรืออะไรทำไมมันเยอะจังวะ
เงินเยอะเกิน
ไหนอะโอ้ยอยากถ่ายให้มันเห็นสัตว์ด้วยอะ
นี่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 นู่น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 เต๋อนู่นทางซ้ายข้างหลัง
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เดี๋ยวมามันไปไหนวะ
นู่น
ไหน
นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น
ไหน
อ้าวนู่นไงนู่นไงเห็นหลังไหมเห็นหลังน้องไหม
ไม่เห็น
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นแหละโผล่มาแล้วน่ะเห็นปะ
ไหน
ไอ้เต๋อตาบอดเหรอ
เอ้าไหนวะ
แม่งไม่เห็น
ทำไมแต่ค้างอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
ทำไมแต่ค้างอ่ะ
เออเดี๋ยวรอมาไอ้นี่
เทียดอทำไมแต่ค้าง
อ้าวแล้ว
แฟงมึงอีกแล้วแฟง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กดแต่ไม่ได้แต่ค้างไปแล้ว ฉันไม่ได้ยินนะเว้ย
รอ
ว่าได้ยิน เอ้ยยายอะว่าใส่แว่นอยู่ว่าขอดูปลาหน่อยว่าจะแบบเก็บภาพไปให้คนอื่นดู
ก็จะเอาเข้าไปดูให้ใกล้ๆไง
โอเคครับพี่
เดี๋ยวรอทิ้ง
อ้วนอ้วนอยากถ่ายรูปคู่กับเขาเหรอเซลฟี่เหรอได้สิมาสิ
ไม่ถ่ายกับปาวานเอาปาวานไปไหนแล้ว
อ้าวเดี๋ยวว่าเซลฟี่เหรอวะ
ไม่มีเมื่อกี้
แล้วใครอยู่ในน้ำ
มันเอามาทิ้งของอะ
โอ้โหมันหักมันไม่จมสักทีเนาะ โอ้มันใหญ่มากอะ
ใช่ นี่ไงนี่ข้างหน้าก็มีเนี่ยข้างหน้า
ไหน
ตรงเนี้ย
ไหนเฮ้ยมันมีครีบฉลาม อ้วนอ้วน
ไม่ใช่
ปูม้า
อ้วนอ้วนอ้วนดูฉลาม
ปลาวา ไม่ใช่อุ๊ยอะไรข้างหน้าตรงนู้นน่ะ
ขี้เห็นไหม
นู่นน่ะ
เห็นไหม
ดำดำว่ายว่ายอยู่น่ะ
ฉลาม
อะไรอ่ะ
ของที่ชิคด้วยไม่เกี่ยวอันนี้ของที่
ไม่ใช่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 
มีครีบเห็นไหม
นั่นน่ะที่มันกำลังไปใกล้ของเห็นไปที่กำลังไปใกล้ของเห็นไหมดำดำอ่ะกำลังลอยไปใกล้ๆของนั่นน่ะ
อะไรวะเดี๋ยวเช็คให้
ตัวแล้วนะ
โอ้โหโดนโดนโอ้โหโดนแดกแน่ดูทรงแล้วอะ
ตัวแล้วปลาโลมาเปล่าน่ะ ใช่ปะ
อุ้ยนี่ขวามือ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 ปลาโลมา เห็น
ฉลามป่ะ
เริ่มรำคาญละ
นั่นน่ะคีบโผล่มาแล้วอยู่ใกล้ๆอ่ะ
นี่ ปลาโลมา
อะโลมาเหรอนึกว่าฉลาม
นี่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 ขวามือขวามือ
เริ่มรำคาญละ ขอใส่เสร็จก่อน
<laughs> เริ่มคำแต่
หลัง หลังพายุให้ใครไป
โอ้โห
ไปด้านล่าง
ปลา
ให้เขา
ปลาโลมาเหรอ
พอจะรู้เหตุผลแล้ว
เกาะเขาอยู่
จะรู้เหตุผลแล้วทำไมไม่ขึ้นวะ
อะไรอ่ะ
ทำไม
มันดำน้ำอยู่เต็มน้ำเลยอะประวานอะอยู่ใต้น้ำอะใช่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อยากดูอ่ะขอยืมชุด
เต๋อ เออเอาชุดให้เต๋อ
ไอ้เครื่องมือดำน้ำให้สิ
ว่ามีเหลืออีกชุดหนึ่งอะใครจะดำดูเปล่า
มีใครสนใจดำน้ำไปดูข้างล่างไหม
กลัว
สนใจค่ะแต่ว่าจะตายไหมอ่ะ
อ๋อมีเขามีเครื่องดำน้ำไงเขามีชุด
ไม่ตายหรอกนะ
มีถังออกซิเจนอ่ะมีชุดหนึ่งรู้ไหม
ผมสน
ไปค้างเลยว่ะทิวดอ
นั่งลงไป
นั่นแหละปัญหา
ลง
ถังน้ำอยู่ในน้ำได้แค่20 นาทีนะ
ไปเลยพี่นา20 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงเลยเหรอ กะเป็นนางเงือกเลยปะเนี่ย
อีก20 นาทีพายุเข้านะ
โอเค ไปเลย
20 นาที
พี่เซล่า พี่เซล่า
ฮะ ฮะ
หลังพายุเข้าไปเตะกีกันไหมเรียกคาโยอะ
ใช่ใช่มีคนเมื่อกี้เพื่อนโทรมาชวนอยู่
ไม่ หรืออาหมวยอาหมวยที่เสื้อชมพูหรือลงไปกับอัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป
ที่ขายอยู่ก็นี่แหละไปเป็นดีเจมาก็เลยได้ชุดนี่มา
หรือว่ายน้ำเลยอัวว่ายตามโอเคไหมถ้าเจออะไรแบบน่ากลัวหรือก็ส่งสัญญาณมา
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
โคตรใหญ่
แมนแมนมากเลย
ด้านล่างด้านล่างตัว
ไป
เอ๊ะ
โคตรใหญ่เลยด้านล่างอ่ะ
ถอดรองเท้าก่อน
ตัวโคตรใหญ่เลย
ด้านล่างตัวใหญ่มาก
ถ้าถอดรองเท้าหรือระวังเหยียบปะการังแล้วมันบาดแล้วนะ
มันไม่น่าได้เหยียบหรอกมั้งคะตรงเนี้ย
อ่ะต้องจับมือลงไหมหรือไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะไป
โอเคโอเค
<laughs>
อ่ะไปซะแล้ว
อืม
โอ้โหไหนโอ้ไม่เห็นมันมีตัวอะไรเลยอะ
ไง
ไหนอะเฮ้ยโอ้เห็นอะขาคน เอาหมวยรอด้วยดิไหนอะ
เห็นไหมข้างล่าง
ไม่เห็นอะไรเลย ไหนอะ
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเราเลย
ไหนอะ
ข้างล่างเราเลย
โอ้ยเห็นแต่ทรายอะ
เอ้าเนี่ยอยู่ข้างล่างเราเลย
อ๋อเอ้ยเห็นเงาหรือเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนวะปลาฉลามปลาแฉลมมันเต่าแต๋ว ไหนวะ อุ้ย โอ้โห แล้วตัวมันอยู่ไหนอะ ไหนอ้วไม่เห็นเจอตัวอะไรเลยอะหมวย
โอ้เมื่อกี้ไงคะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
มันอยู่ตรง
อ้วไม่เห็นปะการังด้วยอ้วเห็นแต่พื้นทรายอะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะอาหมวยอ้วเจอปลากระเบน โอ้โห
โหน้องตายเหรอ
ไม่ใช่
น้องนอนอย่างนั้น
แบบว่า กินแบบปลาตัวเล็กๆอยู่หรือเปล่า
นอนอย่างนั้นน่ะ ตายเหรอ
หรือระวังหางมันจิ้ม หัวใจหรือตายเอานะ มีตัวอื่นอีกไหมอะ ว่ายสัตว์เร็วชิว เจอปลากระเบนอยู่ตัวเดียว โอ้โหสวยอยู่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วคนอื่นอยู่ไหนอะ เฮ้ย เจอถุงด้วยอ่ะมีใครทิ้งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อน เอ้ย อ้าว อ้าว เอาแล้วไง อ้าว เป็นปลาโลมา อาเตอร์ ไปเจอปลาโลมาอุ้ยปลาโลมาว่ายน้ำหนีอ่ะ โอ้โห อุ้ย มันปล่อยคลื่นโซน่าด้วย เฮ้ยปลาโลมา เฮ้ย ปลากระเบน เฮ้ย ปลาวาฬยักษ์ อู้ โอ้โห โอ้โหเจอตัวแปลกๆเต็มเลย
แต่เต๋อขึ้นแล้ว
เอ๊ะ
โอ้เร็วๆเดี๋ยวพายุเข้าฉันยังไม่ได้ดึงเบรกมือรถ
โอเค
มาเต้นระบำอะไรใต้น้ำ
โอ้ย
<laughs>
อ้าวหมวยลื้อทิ้งอัว
ไม่ได้ทิ้งเมื่อกี้เจออะไรบ้างคะ
ว่าเจอ
กี้เจอปลากระเบนปลาโลมา ก็ประมาณ
ใช่ ใช่ ปลาวาฬตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เออเออ
เนี่ยที่เกาะคาโยก็มีอะไรมีช้างมีอะไร
จริงเหรอ
ใช่หรอ
อะจริงเหรอ
มีช้างด้วยนะ
ไป
ยังไม่เคยไปเกาะคาโยเลยอ่ะ
แต่วันนี้เจอช้างอยู่เจอตรงที่พาวรถ
เอ้ยหรือตาฝาดหรือเปล่ามันมา
มันใครเอาใครขี่ช้างไม่รู้อะ
เขามาขายอ้อยเปล่าหลอกขายอ้อยหรือเปล่า
ขี่ ช้างได้ด้วยเหรอ
ไม่ช้างอยู่ตัวเดียวเลยไม่มีเจ้าของแล้วคนก็ขับรถชนช้างเหยียบช้างด้วย
ได้
ฮะ
ดีนะ <coughs> ตอนนั้นอยู่
ช้างได้ขี่ได้
อยู่อู่อะตอมิกเห็นเดดพูลขี่ช้างมาไล่ชนคนอะ
จริงเหรอหรือก็เพอเจอ
โอ้เดี๋ยวเอา
ไหนดูดิ
รอดูเลยตอนที่ไอพีไอซีพิกเลย
ไอดอป ไหน
มาได้ไอดอปได้มา
airdrop ดีกว่ามา airdrop เดี๋ยวจะลงรูปลงสื่อเลยเหรอวะ
ลูกไปแล้วดิตอนนั้นอ่ะ
ไหน
ลูกแป๊บ
อาหมวยเสื้อสีชมพูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนาบีค่ะ
ชินาบิ
ใช่เรียกว่าบีก็ได้
เอาหรือเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
เป็นคนเกาหลีค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ดูเลยดูเลยไม่เชื่อดูเลย เดดพูลขี่ช้างไล่ชนคนอ่ะ
ไม่แต่คาโยก็มีสัตว์ใช่ไหม
แล้วเรา
แฝงไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคโอเค
แฟงกำลังอึ้งอยู่
กำลังอึ้งกันเลยเอสเดดพูลใหม่
งงเหมือนกัน นั่งแต่งรถอยู่ไปช่างแตกคืบเลยตอนนั้นอ่ะ
ว่าเก็บไว้ในเรือนะกันนะอุปกรณ์หรือเนี่ย
เก็บในเรือไม่ได้สิของตกน้ำไปแล้ว
โอ้ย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 คลื่นมันเอียงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ไม่คล่องไม่คล่อง
เอ้ย
สมดุลสมดุลดีสมดุลดี
โอ้ย
เอ้ทุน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 
โอ้ย
ดึงดึง
โอ้ย โอ้ย หรือโหนรถเมล์บ่อยหรือถึง balance ดีอะ ว่าไงว่าอยู่กับสาวๆมาสี่คนน่ะหรืออิจฉาแน่นอนเลยสาวๆขอเสียงหน่อยสิ
สวัสดีฮิมุระ
สวัสดีครับ
เซโย
นี่ไงอึ้งดีอึ้งดีไง
เฮ้ เอาโย
บอกอึ้งดี
ซิมากเลยกมาซิกโร
คือคนญี่ปุ่นจริงไหมเนี่ย
เออคงที่ไหนวะ
วาซามิชูชิวาซาบิ
อิจฉาว่าไหมโอ้อยู่สาวๆล้อมรอบเลยเนี่ย
ที่ไหนที่ไหน
สาวๆขอเสียงอีกทีนึง
โอ้โหขอเสียงนั่นแหละคิดว่านายก
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
รุ่นนี้ไม่เป็นนายกแล้วเป็นกำนันแล้วรุ่นเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้านเลย สรุปอยู่ไหนอะผมยังอยู่วะเนี่ยไอ้รถถนน68ที่อยู่กันเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้าอะ
อยู่เวพุชชี่
เอาอยู่รถ68เหรอ
อยู่บนเรือน่ะ
มากันหลายคนนะสาวแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อิจฉาไหม
ส่งรูปไปสิ
อิจฉาวัวไหม เอ้าเบานะเดี๋ยวสลิงแตกนะถ้าเบาอ่ะ
ลงกัน
บีบทำไมคะเบาๆหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจจะบีบ
โอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจจะบีบแต่มัน ค้าง
มันค้างเหรอ
ใช่
นายต้องลองไอ้นี่แล้วนายลองเอาไปเก็บเรือ ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้มันไปเก็บ แต่ไม่น่าจะเก็บแล้วล่ะดูแล้ว ทิ้งอะไรนี้
มาก ไปเลย
เรือมันล็อกได้ไหมอ่ะ
นะฮะ
ไม่หรือไปจอดไกลๆไม่ให้มันกลัวร้านเขาสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่พายุเข้ามาแล้วน่ะไม่เป็นไรหรอก
เป็นไรเดี๋ยวมันหาให้ซื้อใหม่ เอาให้เลยผมยกให้ร้านเลยใช่มันค้างไปแล้ว ว่าเรือลำนั้นผมยกให้ร้านไปเลยนะ
ไม่เป็นไร
มันรำคาญเสียงแต่เหมือนกัน
บีบ บีบ
ไป ล็อกล้อ
ใส่ชุดนี้ก็เลยใช่ไหมอยากไปกินละล่า
แต่ว่าทะเลนะ
ฮะ
โอ้โหบุหรี่โอ้เปียกหมดเลย
เอาเหรอตรงไหนอะ
เกาะคาโยอ่ะ
โอ้ยต้องเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนก็ใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้เสื้อตัวนี้ก็เหมือนว่ายน้ำชุดว่ายน้ำอยู่ดีใช่ไหมแต่ต้องเปลี่ยนกางเกงปะ
ใช่
ต้องเปลี่ยนกางเกง
มีบุหรี่ไหมบุหรี่โอ้เปียกหมดแล้ว
ที่เหลือเลย ตอนนี้รถผมแม่งมีเสียงสองเสียง
เอาไปใช้มาเคาะๆแล้ว
เออ เดี๋ยวรอฉันสงสัยว่า
ก็
มันมีชุดเดดพูลไหมวะ เมื่อไหร่จะมีคนใส่ชุดเดดพูลหรือเปล่าวะ คิดว่า
ใครจะไข่เด็ดปูไปขี่ช้างวะ
ไม่รู้ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่า จะเป็นคนที่นี่หรือเปล่า คนเบื้องบนหรือเปล่า
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเบื้องบน
มาเตอส่งรูปอะ ถ่ายรูปคู่กับวาน